วันนี้นะครับ วันนี้ผมพีทนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นั่นเองวู้ฮู้ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น map YouTube อะไรครับผมการจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นะผม เดี๋ยว ตึก ต้องการที่จะ teleport บ้างใช่ อ๋อ นี่บ้านแล้ว <laughs> นี่คือการ cast เกมผม ที่นอนผม ว้าว เดี๋ยวเรามาเริ่ม cast เกมกันเลย เกม The Furry 2ไม่ใช่ อ่านผิดไปเลย โอ้สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์เกมนี้ครับ โอ้ผมโดนฆ่าอีกแล้ว เยี่ยมมาก เวนะครับดูกันว่ายอดวิวเท่าไหร่ ตัด 70% จุบ 96.1% จุบโอ้ อ๋ออัปเดตและเผยเฮ้ยและเผยแพร่ ใช่ ดูกันนะว่า นี่แหละนอนรอนะผม เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคนดู ว้าวว้าวคนดูเป็นพันเลย ว้าว2,000 3,000อะไรอะไรอะไรโอ้ไม่มีอะไรเฮ้ย ยอดวิว600ว้าวขอบคุณทุกคนนะนี่ที่ติดตามผม เฮ้ยอันนี้เป็นกล้อง โอ้ใช่ผมลืมไปนะผมถ้า คลิปนี้เสียงมันดังก็ขอโทษนะครับ เพราะว่าผมซื้อไมค์มาแล้วต้องไม่ได้ เพราะลองแล้วไมค์ดังมากมันดังนะแต่เสียงมันไม่แตกแล้วผมลองเอาไมค์หาแต่ไม่รู้ว่ามันจะดังไหมครับผม ดังก็ต้องขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูของซิอันนี้โทรศัพท์ ร้านค้าอยู่ไหนอ่ะช่วยด้วยฉันต้องไปที่ไหนอ่ะ เฮล นายร้านอัปเกรดนี่ ไป ในร้านคอม สวัสดีครับ โย่ นายคือ Pete Gaming สินะ นี่คือร้านเกมคุณสามารถซื้อไอเทมต่างๆได้ที่นี่สำหรับการตั้งค่าคอมพิวเตอร์ของคุณมีดาวอยู่ใต้ไอเทมต่างๆอ๋อแต่ละดาวให้คุณ1บวก 10% มุมมอง เมื่อคุณซื้ออะไรบางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับการย้ายมัน ฉันและลูกเรือของฉันจะวางไว้บนโต๊ะของคุณโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องขอบคุณเราที่จะกลายเป็นนักเล่นเกมที่ดีที่สุด คุณต้องมีการตั้งค่าที่ดีที่สุด ขอให้โชคดีกลายเป็นวันหนึ่งเอ้ยกลายเป็น หนึ่ง ไปอ๋อโลคนหนึ่งได้โลหนึ่ง ล้านเราต้องได้ปั้งไม่จ้า <laughs> ซื้ออัน จิ้งว้าว ซื้อจอคอมมาใหม่ เครื่องคอม เอ้ยฉันอยากได้เครื่องคอมจังเลยแต่ฉันไม่มีตังค์ซื้อ เดี๋ยวเราไปอัดคลิปเก็บตังค์ซื้อกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้ คุณจิ้งจกได้ไป เตรียมการที่จะซื้ออันนี้ครับอัปเดตอีกข้างใน2 วัน เตรียมการที่จะไป อัดคลิปเพื่อ หาเงินมาเล่นเกมนี่ได้รับพิธีเม่งดูสมบัติของเรา ไม่ดู อ๋อ ไม่ใช่โอ้เข้าไปทาง ผมต้องไปตรงไหนนะ <laughs> ผมต้องไปตรงไหนอ่ะ ไม่ต้อง วาร์ปกลับบ้านนี่ไงวาร์ปมาบ้านเถอะ <laughs> นี่ เปลี่ยนจอก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้ว อ๋อน่าเปลี่ยนให้แล้ว นี่คอมจอใหม่ นี่ใหม่ โอเคเอามาโอเคฮ่าฮ่า I love all you video ตัวนี้ดีเมื่อฉันตัดมัน ออกไป นี่โอ้คนดีครับผม จุ๊บ โอ้วันนี้ผมมาเล่นอีกแล้วเฮ้ยวันนี้ผมเป็นนายอำเภอด้วยผมจะยิงมันโอ้เราชนะนะครับขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบาย เยี่ยมเลย ตัดอ้อ ครั้งนึง โอ้ โอ้ย เปิดแพ้ปุ๊บ ฉันไปนอนรอดีกว่า เอาลุกทำไมอ๋อ อ้อยตื่นละเมื่อยหาอะไรกินดีกว่า ซื้อน้ำกิน โอ้โหยอดวิวฉัน โอ้เรามาดูยอดวิวกันดีกว่า ว้าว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 ดูเซ่ เท่าไรตอนนี้ไม่เท่าไรแล้วโอ้ ตัวติดตาม400คนดู2,000ว้าว ฉันไปเล่นเกมให้มีความสุขกันดีกว่า ชิบแล้วล่ะ ว้าววันนี้สนุกจังเลยฉันรู้สึกผ่อนคลาย อ๋อออกได้แล้วเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอันนี้กันนะครับผมไป ซื้อของ ซื้อตัวคนไว้นะครับเป็นโนเกียไร ชึบ นี้ จะซื้อเครื่องไหนไม่เป็นไรเอ้ยซื้อใหม่ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ดีกว่า ไม่500อันนี้เป็นกล้อง ก็ซื้ออันนี้500อันนี้ผมซื้อใหม่ดีกว่า โอเคกลับไป มันอยู่บนโต๊ะเราแล้ว เดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อน ดีกิน ชีส กินยำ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  อร่อยจีได้เวลาอัดคลิปแล้ว ฉันรักมันวิดีโอที่สนุกที่สุดตลอดกาล นี่แหละ ไลค์กันดูกันทำเรา อัดคลิปต่อดีกว่า วันนี้ผมมาเล่นอีกครั้งนะครับเป็นรอบที่3วันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะไหมโอ้เราชนะแล้วครับผมวันนี้เราส่งนะบ๊ายบายโอ้ นิส ได้ ว้าว โอ้ยโอ้โห ความแย่100% รอก็ได้ โอ้โห โอ้เป็นไงบ้างมาดูสิ ว้าวโอเค ก็อันนี้ เพชรเป็นร้อยเอาไปขายได้เป็นล้านเลยนะเพื่อน วีพีนี่ โอ้โหคนติดตามเพิ่มเป็นพันว้าว ตังซื้อข้าวไปแล้วนะไปซื้อกล้องดีกว่า ผมไปเข้าตรงนู้น ที่บ้านอยู่ตรงนี้ ชุบมาว่า ว้าว แบบเนี้ยผมไม่อยากได้นะผมไม่อยากได้แบบเนี้ยถ้าได้ถ้าผมจะซื้ออ่ะ โอเค คอมนี้มันต้องแรงมากแน่ๆเลยนะแต่คอมพ่นน่าจะแรงกว่า ดูสิ มันชนทับได้ด้วย ไม่แรงให้คิดดูใหม่ ซื้อกล้องดีกว่า นี่กล้องตัวนี้เลยขึ้นมา เดี๋ยวดูคีย์บอร์ดกัน คีย์บอร์ดแพงมากเลย มีเมาส์ขายไหมนี่ไงเมาส์ ไม่ใช่หนูนะ เมาส์ ไม่ ขายได้แค่100มันจะของมาแล้ว ค่ะผมอาจจะทำ EP ต่อไปนะผม เดี๋ยวดูกันนี่กล้อง แคม อัดไปเลยชุบ โอ้ผมมาเล่นอีกครั้งครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะแพ้ไหมว้าวผมแพ้ หลาดมาก มาดูยอดวิวดีกว่า เล่นแพ้นี่จะมีคนดูไหมเนี่ย ไป อัปโหลดเลย การอัดคลิปของการอัดคลิปอีกทีนึงในเกม อ๋อ สบายละมาดูผลกันดีกว่าจะเป็นยังไงนะ จุ๊บโอ้มาดูกัน คนดูเยอะมากคนดูเยอะมากเลยว้าว6,000 6,000แล้ว ว้าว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  8,000ว้าว 8,333 ขอบคุณทุกคนนะครับ นี่เรามีผู้ตามไป 10,000แล้ว เรามี 1,000 ไปซื้อคอมใหม่ดีกว่าแล้ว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 เดี๋ยวเราในบ้านเรา ล่ะวู้ฮู้ ซื้อ ของกะ นี่แหละ เอาของมาขายได้ปะเนี่ย คนไร้เกมเนี่ย ถ้าวันฉันจะมาเอาโทรศัพท์บ้าง จุ๊บ นี่คอมใหม่ คิดว่าอัดเกมฉันเกลียดวิดีโอนี้วิดีโอเจ๋ง วิดีโอนี้สนุกที่สุดแย่จังนี่ สี่แน่ ชุบ โอ้ผมไม่ได้ครั้งแล้วนะครับผมมาดูกันจะเป็นยังไงตอนนี้โอ้พระเจ้าเปลี่ยนอะไรขอบคุณที่ดูนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้ ขอฝากไว้อีกก่อนนะ โอเค โอ้โอ้ พระเจ้า ไอ้ ว้าย โอ้ยพระเจ้าทำไงดี ตัดจอแจ่แห่งปี อาจจะไปซื้อตัวรับสัญญาณไฟฟ้าก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาดูก่อน ติ๊งนองเฮ้ยอะไรในโทรศัพท์นั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถฟิว Oh my god my god โอ้ว้าวว้าวว้าว พระเจ้าดูสิว้าว เยอะมากอู้ขอบคุณนะครับ โอ้ QA คนนี้ยังได้แค่ทีอยู่เลย QA จะไปหวังอะไรครับผม มุงดาว อัน 2,000 ซื้อเครื่องใหม่ไม่ได้ไม่เป็นไร อันนี้ก่อนจอใหม่ไม่ได้ ซื้ออะไรดีเนอะไม่เอ่ยโอ้ซื้อคีย์บอร์ดสิ ถ้าหายฉันจะซื้อคีย์บอร์ดอยู่นี่หว่า นี่ไงคีย์บอร์ดฉันที่ยัง ซื้อใหม่อันนี้ร้านด้วยเมาส์ใช่ไหมล่ะ อย่า ไปฉันจะซื้อจอคอมราคา 2,500 แล้ว จอโค้งสวยงาม ตามท้องเรื่อง เก็บตังค์ซื้อเอ้ยเดี๋ยวซื้อตัวคอมใหม่ดีกว่า นี่เดี๋ยวตามไปกินข้าวบ้าง <laughs> มากเลยไปหาทำอะไรที่ในตู้เย็นแล้ว โอ้ เราได้อะไรมานะใช่คีย์บอร์ดเมาส์ กินก่อนก็จะได้มีแรง ชุบ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยเล่นเกมแป๊บ เกมไม้ทำได้ไงวะเนี่ย เก่งไหมล่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นนะครับวันนี้ผมแข่งว่าว้าววันนี้ผมลงไปฆาตกรแล้วก็ชนะนะครับบ๊ายบาย น้ำตาดินลงมาก ว้าวทำไมนะ PC เราพัง นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้แล้ว แต่น่าจะได้ ยอดวิวสูง พี่ เดี๋ยวจะปล่อย มากเลยมาดูดีกว่า แป้ง โอ้อะไรว้าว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  ดูสิพระเจ้า ดูคนดูสิเป็นหมื่นแล้วว้าว สุดยอดมากเลย เดี๋ยวไปดูตัวแล้วผมยามซ้ายก่อนจะได้อัพโหลดเร็วๆนะฮะ ขาดแค่1,000 คนเอง แต่ในชีวิตจริงนี่ ทำไม่ได้นะ จริงคือแบบถ้าทำนี้แล้วโคตรสุดยอดอะ น่าสนใจมันไม่อยู่ที่นี่เนี่ยน่าจะต้องมาอยู่ที่ร้านแน่เลย ยังอาจอยู่ในกล่องเออใช่อาจอยู่ในกล่อง เรามาวิ่งอยู่ตรงนี้น่ะ ตรวจสอบและเพิ่มฟรีคืออะไร No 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 โอ้ซื้อนี้ดีกว่ามีอะไรบ้าง แล้วสัญญาณไฟซื้อ จุ้งว้าวหายาก สัญญาณไฟใช่ไหมน่ะใช่ว้าว มากาก โอเค แล้วสัญญาณไฟนี่ นี่ตัวนี้ ใกล้ๆกันเลย นี่อัพโหลดเร็วขึ้น 300% แน่นอน เรื่องการสมัครเฮ้ยคุณเป็ดคุณใจดีมาก คุณอย่าลืมทำแบบนี้กับคลิปผมจริงๆนะเนี่ย คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ตัดตอนที่ มีคนติดตามสัก 2-3 หมื่นนะครับโอเค เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอไป จากขอปิดคลิปนี้เท่านี้ครับเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่ผมปิดคลิปนี้เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายยูฮู